Solar D รีวิวบรรยากาศการอบรมและสัมมนาหลักสูตรการบริหารงานโครงการอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนสำหรับ Project Manager ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเราได้รับเกียรติจากคุณวิรุธเมฆวัฒนกุล Senior Manager New Business Development บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในหลักสูตรนี้ค่ะเรียกได้ว่า
ว้าว
train กับผู้เชี่ยวชาญแบบเต็มวัน ได้ความรู้เรื่องของการบริหารโครงการกันแบบเต็ม max พร้อม apply ได้จริง เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของทั้งผู้เชี่ยวชาญและผู้เข้าร่วมอบรมกันดีกว่า
วัตถุประสงค์ในวันนี้นะฮะก็คือต้องการให้ได้รับทราบนะครับข้อมูลของการบริหารโครงการทั้งเรื่องของวิธีการหลักการนะครับที่เอาไปปรับใช้ได้จริงในการทำงานจริงของพนักงานทุกท่านสำคัญสุดก็คือต้องการให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับเอาไปพัฒนาได้อย่างเหมาะสมนะครับ
ได้นำความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปบริหารคนบริหารเวลาบริหารโครงการค่ะ เราจะสั่งของเราจะ lead time ยังไง เราจะใช้ cost ยังไง เราจะบริหารคนยังไง
หลักๆก็ขอยกตัวอย่าง เช่นการแก้ปัญหาหน้างาน สมมติว่างานเราไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยครับเราก็การแก้ปัญหาด้วยการ QC เพิ่มมากขึ้น หรือว่าตรวจสอบละเอียดเพิ่มมากขึ้น
ทางผมกับทีมงานเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้การทำงานในอนาคตได้ครับเรื่องการ manage จะเป็นเรื่อง cost เรื่องการ manage คนบริหารจัดการในโครงการนะครับเพื่อให้ส่งงานที่มีประสิทธิภาพคุณภาพที่ดีให้กับทางลูกค้า